จะมีเรื่องหลานนะคะลูกมันโตขึ้นแต่ปัญหาเดิมๆมันก็ยิ่งโตก็ยิ่งดื้อค่ะลูกแล้วมันยายไม่รู้จะทำยังไงกับเขาคือเหมือนเขาไม่รับผิดชอบไม่มีระเบียบไม่มีกฎอะไรอย่างเงี้ยลูกอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไปเที่ยวของเขายายก็ทุกข์ใจนะบางทียายทุกข์ใจมาก
อืม ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาคืออยากให้เขารับผิดชอบชีวิตมากกว่านี้ค่ะลูก
คือปัจจุบันเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่กับน้องถูกไหมฮะยายคุณแม่เขาล่ะครับ
พ่อก็แยกคุณแม่เขาแยกไปตั้งแต่เขาอยู่อนุบาลสามนะคะลูกเขาไม่มีปัญหากับเรื่องแม่แต่เขามามีปัญหาเยอะคือตอนพ่อทิ้งเขานะลูกปัญหาเยอะมากยายก็เลยจะหนักใจกับเขา
ก็ต้องนำเรียนครับว่าในกรณีเท่าที่ฟังจากเมื่อสักครู่ที่คุณยายคุณยายอธิบายนะครับ วันนี้น้องจริงๆอ่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสติปัญญาเลยนะ แต่น้องเขาน่าจะมีความรู้สึกน้อยใจกับชีวิตและโชคชะตาของตัวเขา เป็นเหตุที่ทำให้เขารู้สึกมันเจ็บอยู่ข้างใน แล้วก็แสดงออกจะเป็นในรูปแบบของการดื้อเงียบ มีสองอย่างคือดื้อเงียบกับดื้อประเภทที่แบบก้าวร้าวชัดเจน
อืม
วิธีการในการดูแลเขาคือการที่คุณยายทำทุกอย่างดีแล้วครับ คือการ support หรือสนับสนุนทางด้านจิตใจให้กำลังใจเขาในในเด็กวัยมสามจะไม่ชอบเลยคือการบ่นต่อให้คุณยายหวังดีเราพูดนิดเดียวนะเขาหาว่าเราบ่นครับคุณยาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในวัยเขาเนี่ยเวลาเราพูดกับเขาครับเราเราจะไม่ได้เป็นการพูดเหมือนกับบ่นให้เขาฟัง เช่นสมมุตินะครับทำไมไม่ล้างจานให้เสร็จให้เรียบร้อย
อืม
อันเนี้ยเรียกว่าบ่นแล้วเราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่าถ้าหนูช่วยยายจะเป็นการดีนะจะทำให้บ้านเราสะอาดมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แค่นี้ครับเราเปลี่ยนแนวแนววิธีการสื่อสารใหม่การพูดใหม่เพราะบ่อยครั้งนะครับถ้ามีลูกอยู่ในวัยมสามเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเชื่อเพื่อน
อืม
นะครับเชื่อสังคมข้างนอกมากกว่าคนในบ้านครับคุณ
ใช่ค่ะลูกใช่ค่ะถูกต้องมากเลย
อืม
ยาย
ใช่เลยค่ะ
แล้วเจอเราพูดอีกมีคำว่าทำไมทำไมไม่อ่านหนังสือใกล้สอบแล้วทำไมนู่นนี่นั่นทำไมอย่างนี้แล้วแล้วจะจบไหมเนี่ยอันนี้เป็นคำพูดเชิงซ้ำเติมเขาครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเด็กวัยรุ่นเราต้องระมัดระวังนะครับในการที่เราจะใช้คำพูดในเชิงของไปตอกย้ำความรู้สึกของเขาเขายังมีกระแสของคำว่าเพื่อนครับคุณยาย
อืม
เขามองว่าเพื่อนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดณเวลานี้ดังนั้นวิธีการแก้ไขครับอันนี้ผมเป็นมุมมองนะก็คือ
ค่ะ จ้ะ
เราต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายไปเป็นเพื่อนเขาการว่าทำเป็นเพื่อนทำอย่างไรก็คือแทนที่เราจะไปซ้ำเติมหรือการใช้คำพูดในเชิงของตำหนิเปลี่ยนใหม่รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างถึงแม้บางทีก็อาจจะพูดด้วยไม่พูดด้วยบางทีอาจจะไม่พูดก็ไม่ต้องเป็นหงุดหงิดเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีช่วงอารมณ์ที่เรียกว่าเขาต้องการอยู่คนเดียว
ครับ
เขาต้องการอยู่กับสังคมของเขาครับแต่สักพักครับเขาต้องลงมากินข้าวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพอเขาขึ้นประมาณมสี่มห้าเนี่ยเด็กจะเริ่มคิดได้แล้วว่าใครกันแน่คือคนที่รักเขามากที่สุด
อืม
การให้กำลังใจ
ครับ
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกถ้าหนูยังไม่พร้อมที่ตอนนี้ไม่เป็นไรถ้าหนูพร้อมแล้วหนูทำนะลูกนะเพราะมันจะเป็นผลดีกับชีวิตลูกจบ
ครับอืม